สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยรัตน์ใบแสง เลขที่ 29 นะคะ วันนี้จะมานำเสนอการสอนแบบ Mind Mapping ค่ะ กำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างนะคะ มีความสำคัญเพราะถ้ากำหนดแบบไม่เหมาะสม จะส่งผลให้ไม่มีความแม่นยำของข้อมูลนะคะ ก็จะมี 4 แบบค่ะ
And the little stars are shining bright. It's like paradise is waiting for me.
กำหนด 1 กำหนดจากประสบการณ์นะคะ ก็คืออ้างอิงจากผลงานที่เชื่อถือได้ที่สอดคล้องกับงานวิจัยค่ะ ส่วนกำหนดตามตัวอย่างงบประมาณนะคะ ก็คือกำหนดตัวอย่างทั้งหมดว่าเก็บได้เท่าไหร่จากงบประมาณกำหนดจากขนาดสถิตินะคะ มีหลายวิธีค่ะ แต่วิธีนี้ใช้บ่อยที่สุดค่ะ คือกำหนดจากการคลาดเคลื่อนมาตรฐานนะคะ แล้วก็จากตัวตามตารางสำเร็จนะคะ คือนิยมใช้กันมากพอสะดวกเป็นตารางที่สำเร็จมีผู้ที่ มีทำไว้แล้วจากการคำนวณค่าค่ะ การสุ่มหรือการคัดเลือกตัวอย่างนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 วิธี วิธีแรกก็คือ ตามความน่าจะเป็น
I've never said love to anyone, just you, baby. And I am I like you. Just let me know what you mean. I've never told you what is really in my mind.
คิดตามสะดวกนะคะ ก็คือ คิดตามตัวอย่างที่พบเห็นก่อน ส่วนคิดตามวิจารณญาณนะคะ ก็คือตามวิจารณญาณของผู้ที่ทำวิจัย ส่วนคิดตามโควต้านะคะ ก็คือจำนวนตัวอย่างที่คุณสมบัติที่ไม่เหมือนกัน ส่วนโดยให้ตัวอย่างแนะนำต่อๆไปนะคะ ก็คือเก็บจากตัวอย่างจำนวนน้อยแล้วแนะนำต่อๆไปค่ะ
And you, what do you think? Please tell me.
การจัดทำแบบสอบถามนะคะ ก็จะมี 3 แบบค่ะ แบบที่ 1 ก็คือมาตราวัดนะคะ
Love me too when you're shy to be my boo. Just sing I,
เป็นชื่อระดับแบ่งกลุ่มนะคะ ก็คือวัดความแตกต่างแยกประเภทเป็นกลุ่มๆ ส่วนแบบจัดอันดับนะคะ ก็คือแยกความแตกต่างเปรียบเทียบเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ ส่วนแบบช่วงนะคะ แบบช่วงก็คือแยกความแตกต่างเปรียบเทียบทราบระยะความแตกต่างค่ะ ส่วนแบบตราส่วนนะคะ ก็คือเหมือนแบบช่วงสามารถเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มได้ค่ะ ทัศนคตินะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 6 ข้อค่ะ
Be my star, don't leave me the scar, don't be too far. What I wanna say to you, some pretty thing, maybe 1, 3 to look at the eye and say, I, yeah, let be my star, don't leave me the scar.
เปรียบเทียบทีละคู่นะคะ ก็คือระหว่างตัวเลือกที่มีอยู่ทีละคู่ค่ะ เพื่อให้ได้คะแนนค่ะ ส่วนเรียงลำดับคำตอบนะคะ ก็คือมีตัวเลือกให้เลือกจัดลำดับค่ะ ส่วนให้คะแนนโดยกำหนดผลรวมคงที่นะคะ ก็คือให้คะแนนตามตัวเลือกค่ะ ส่วนข้อ 4 นะคะ มาตราลิเคิร์ตค่ะ ก็คือประมาณด้วยความเห็นมากปานกลางน้อยค่ะ ส่วนระดับความแตกต่างโดยความหมายนะคะ ก็คือให้คะแนนบนเส้นจำนวนค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ข้อ 6 นะคะ ก็คือมีคำตอบยืนพื้นค่ะ ก็คือเกณฑ์ระดับคะแนนไว้ล่วงหน้าค่ะ เทคนิคการร่างคำตอบนะคะ ก็จะมีอยู่ 14 ข้อด้วยกันดังนี้ค่ะ
I've never said love to anyone, just you, baby. And I am I love you. Just that
ค่ะ เทคนิคการร่างคำตอบนะคะ ก็จะสรุปออกมาได้14 ข้อดังนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ ก็คือการแนะนำการสำรวจวิจัยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ถามเฉพาะที่จำเป็นค่ะ ก็คือถามคำถามข้อมูลที่เราอยากจะรู้ที่จำเป็นค่ะ ข้อ 3 นะคะ ใช้ภาษาที่เหมาะสมค่ะ ก็คือใช้ภาษาที่รัดกุมแล้วก็เหมาะสมกับผู้ที่เราไปสัมภาษณ์ค่ะ ข้อ 4 นะคะคำถามคัดคุณสมบัติผู้ตอบค่ะ ก็คืออาจจะถามข้อมูลที่เราอยากจะรู้คุณสมบัติเพิ่มเติมค่ะ ข้อ 5 นะคะ ก็คือจัดกลุ่มลำดับความคำถามให้เหมาะสมค่ะ ข้อ 6 นะคะชัดเจนและแม่นยำค่ะ ข้อ 7 นะคะคำตอบเป็นอิสระต่อกันค่ะ อาจจะเป็นคำถามปลายเปิด เลือกให้ผู้ตอบได้มีอิสระในการตอบคำถามมากขึ้นค่ะ ข้อ 8 นะคะคำตอบต้องครอบคลุมค่ะ ข้อ 9 นะคะระมัดระวังในการตั้งคำถามค่ะ ข้อ 10 นะคะไม่มีคำถามซ้อนค่ะ ข้อ 11 นะคะหลีกเลี่ยงคำที่เรียกปฏิกิริยาหรืออารมณ์ของผู้ตอบค่ะ ข้อ 12 นะคะคำถามประเภทสมมุติค่ะ ข้อ 13 นะคะไม่มีคำถามที่เน้นความจำค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะแบบสัมภาษณ์แบบพบตัวผู้สอบถามแบบคนที่จะโชว์การ์ดแล้วก็แนะนำตัวเองแบบเป็นทางการนะคะ
ค่ะ มาตราวัดทัศนคติ เทคนิคการร่างคำตอบ 3 หัวข้อย่อยเหล่านี้จัดอยู่ในการจัดทำแบบสอบถามนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้ก็จบการนำเสนอแบบการสอนแบบ Mind Mapping ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Just that we know what we mean. I've never told you what is really.